อะไรวะอยู่
ออสเตรเลีย
อ๋อ ออสเตรเลียกันนะ แล้วจะจัดที่สองนะ รู้จัก
เฮ้ยเอาไม่ติด
พี่นั่นเอายำไร
หอยแครงหอยแครง
จะบอกว่าแซลมอนอร่อยมากวันนี้แซลมอนฉ่ำเวอร์มุกขา
ทุกยำเลย
เออเอาแบบแก้เมาใช่ไหมคะ
ไปเมาเหล้า
หลับไปแล้วอ่ะอาปากค้างเลย
มะม่วงใส่ปูใส่กุ้งใส่หอย
หลับตั้งแต่รุ่นแล้ว แล้วใส่ กล่องคุณเป็นกล่อง
กูได้ยินเวทเวทเวทอยู่ หลังบ้านไป
ป้อม ใจยาวกับมึงนะ ป้อม
ปูกุ้งหอย มะม่วงข้าวโพด พิเศษ
ปูปุ๊กมึงจดมุกมุกมึงจด
ลูกสุดเลยวะนะ
นี่รถนี่เทียบเข้า
จดนะ
เอามาไหน
นี่ได้ไหมนี่ เอารถออก
มึงก็เอามอไซค์กูออกดิชา
ไฟมาดูเอาไฟมาจุด
จุดพ่อมึง
เออไป
วีน
มันจะได้ไม่ต้องไปไกลไงไอ้จุดไปไหนแล้ว
เวียนอยู่เวียน
สตรอเบอรี่ใส่เกาเหลาปูอย่างเดียวเลยนะ
อ่ะฮะสตรอเบอรี่เอาไว้ใส่ปูนะ
ใช่เกาเหลาปูเพิ่มปูสองตัว
พี่นัทพี่นัทช่วยเจเลื่อนรถก่อน นั่นน่ะเลื่อนไปช่องโน้นได้
รสชาติอย่างเงี้ยแต่ฉ่ำๆมาก
เลื่อนไปช่องโน้น
อืม
แล้วโผล่มา โอเค
ไม่เคยล็อก
หอมพริก
ฮะ
หอมพริกกระเทียมนะ
ของพริกกับกระเทียมนะ
หอม
ว่าข้าวมันนั้นมาเอง
แล้วแบบเมาเมามากินยำอย่างงี้นะหืมจริงช่วงแบบว่าคนที่เมา
มาได้หรือไม่
นี่ไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
เมาค้างมาคนที่ไปเที่ยวอ่าวนางมาไปเที่ยวช้างบาร์มาแล้วเมาอย่างเงี้ยมาเจอยำเงี้ยมันจะอร่อยมากเลยมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
นั่นเลยเข้ารูเดียวกันนะพี่นัท
ปูไม่ต้องลวกแล้วปูสดไปเลย ปูเพิ่มปูสองตัวนะ
อ่ะฮะ
ใส่สตรอเบอรี่อย่างเดียว
กรอบๆแวบๆนี้
กินนี่เด้อเพื่อกลับมามืดอย่างนี้
เปิดพอไรอ่ะ
แวะก่อนได้นะคะ
เผ็ดไหม เผ็ดมึงก็ต้องกินไปกินน้ำเอา
เฮ้ยแต่มันเผ็ดมันเผ็ดแบบอร่อยนะ
มึงจะไปกินน้ำเอา มึงมีจานแบ่งไหมหรือว่า
จานเบ็ดมีอยู่ด้านในเลยเจ๊
มีอยู่ข้างในจ้ะ ตอนนี้อยู่ข้างใน
นี่นะตอนนี้อ่ะเอาเหล่าปูใส่ไปอันเดียวพอเปลือง กินแก้เผ็ดอ่ะพอเปลือง
เพี้ยนเลยว่าไม่เป็ดแกทำมาจากเป็นละไม่เป็ด
เฮ้ยแต่มันอร่อยใช่น้อง
ไม่ได้เราเป็นกระเพาะ
ไปกลาง
ก็เพราะว่ารักเธอไง
ลำบากแหละทีเนี้ยเป็นโรคกระเพาะ
อ่ะลองรสชาตินี้อ่ะ
เดี๋ยวปันกลาง
มันชามเห็นไหมบอกเราต้องรสชาตินี้
ผมอยากทำงานอยู่ที่นี่อะไรอีกเป๊ะเหรอ
เออมันไม่ได้เผ็ดตายนี่
ใช่ค่ะ
ก็ทำร้านเราก็อยู่ปลายไงประจวบอะ
คิดไปเองเข้าใจไหม
ร้อยอ่ะ
อ๋อ
ร้อยอุบาทอ่ะ
เนี่ยเป็นคนประจวบเหมือนกันเป็นคนบ้านเดียวกัน
รถอะไรนะร้อยอุบาท
ไอ้เห็นเห็นมอยแล้วก็ได้คนเจ๊อะ
มีอะไรอีกอ่ะ
อ๋อจะเคลียร์
ไอ้นู้นมันรู้ใจนี่มันคนประจวบไง
ใครอ่ะ
น้อง
อ๋อ
หลานอยู่ข้างใน นี่ของพี่เสร็จแล้วนะ
นะ
ก็หลอกปูนะเบิ้ลปูสองนะ
อืม
โอ้ยใส่นี่ด้วยนะ
เอาตังค์ให้
เกาเหลาคืออะไรอ่ะรวมเหรอ
เบียร์ ใช่โน่นน่ะนั่งอยู่นั่น
ต้องกินตอนเมาเหรอเจ
เออเบียร์เย็นๆตะขวดอ่ะจี
ไปซื้อมาเลยจ้ากินด้วย
เหรอ
เผาหัวเช้าเช้าเลยนะ
ร้อยร้อย
เมื่อวานนี้นี่ก็จะไปด้วยแล้วบอกชิบหายแล้วจะไปกันยังไงวะห้าคนไอ้เหี้ยเอ้ยนั่นลุงนี้
ว่าอยู่บนนี้หลัง
เขาพูดไปงั้นเลย
อัดสลิงไปเลยสวัสดีค่ะสามี
แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะโพกหน้าขาวไว้แล้ว
ตัวเป้าสลิง
สามี โอ้สามีได้เจอ
อร่อยขนมหวานอร่อย
ไป ไปนั่ง
ป้า กินข้าวแม่ข้าวบ้านนู้น
ช้ากูจะได้ไหมน้ำปลาวันเนี้ย
ของตัวเองอะไรนะ
ป้านเลยในบ้าน
เออ
ไม่สั่งอะไรนะแฟนตัวเอง ไม่นางสั่งอะไรอ่ะ
จิ้งโก้
เดี๋ยวกระดาษ
อันนี้มะม่วงอ่ะ
เนี่ยไงมันเป็นตะเกียง
เอาเลย
เห็นไหมบอกแล้วว่านั่งนี่ก่อน
นั่งนี่ก่อน
ข้าวเหนียวอย่างเดียว
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวไม่เอามะม่วง
เอาข้าวเหนียวไม่มะม่วงอะไรวะ
ข้าวเหนียวกับอะไร
ข้าวเหนียวมูนอย่างเดียวไง
น้ำกะทิ กินข้าวเหนียวน้ำกะทิ
เอา นั่นผัวมึงใช่ไหมกินแบบนั้นอ่ะเอากูเชื่อแล้ว มึงสอนให้เขากินมะม่วงด้วยนะมึงปุ๊ไอ้ปุ๊ว่าปุ๊
ไหนน้ำปลา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึงค่ะ
ไม่ต้องเขียนก็ได้ เขียนเลยรวมสองเจ๊สมอง
อืม
นี่สมองกลัว
อืมสมองกวงอ่ะฮะเท
รวมสองอันนี้สาม
ค่อยๆเทมึงจะจิ๊จะทำไมวะกูเตะปากไปนู่น
อันไหน
เตะ
อันนี้สาม
กลับแล้ว
อยากแดกยำอีเจแล้วเหล่าดีมาดิน้องเออ เป็นจะตายโอ้ไม่ได้
รวมรวมนี่สองนะ อันนี้สามอันนี้สอง
เอา แล้วมึงทิ้งจุกทำไมเนี่ย
นี่พี่พี่ตั้งตรงนั้นก็ได้
ยังมันก็ใช้หมดอยู่แล้วราชาวันเนี้ย
เดี๋ยวอีเบียเตะเรา
บนเนี้ย อะไรอ่ะลูกเดือยเหรอ อะไรอ่ะลูกเดือยเหรอ ว่าจะทำอะไรแล้ววะ
ขนมหวานสา
ทีนี้ของอยากกินยำแต่ว่ากลัวขี้แตก
เออกินยำมันคิดไม่เอามุก
ขี้แตก
เกิดมากินก็ต้องขี้เนาะตู่
เดี๋ยวหาห้องน้ำยากอีกเวลากลับ
มึงก็ใส่ขี้ใส่ถุงไปนะ
มีมา เจ๊แอปเปิ้ลไม่มีเหรอ
โดนให้ผัวไป
ฮะ
ยังโดนให้ผัว
ข้างในอ่ะ เฮ้ยแล้วจานกระดาษอยู่ไหน
ในปัวปัวอยู่ไหน
มันโดนให้ผัว
ฉันก็รักเธออยู่
ชามาดิดิชา ตักผักชี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าลูกค้าจดเลยนะคะ
ไม่รู้อ่ะ
ค่ะ แป๊บนึงนะคะวันนี้ทุกอย่างอาจจะเชื่องช้าไปนิดนึงเนาะ เซลล์บางเซลล์อาจจะตายไป สวัสดีค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะมองยืนมองความสวยก่อนหนึ่งนาทีแล้วก็จดค่ะ
ตรงไหนอะ
โดนตบนะปู
เป็นมั้งยางมันติดยาง
ปูจดนะปูจดก่อนสายสายตัด
ไม่เอาขาติด
เนี่ยนางข้างในนางข้างใน
มุกมุกช่วยเฉือนอย่างนี้หน่อยนะ
รวมไหม ไปก่อนจ้ะ
พูดอย่างนี้นะมุกเฉือนใส่ในนี้นะลูก
ไปเลยไปหลัง
เออช่วยกันไม้
เจ๊เบียร์คะข้างในมีที่นั่งไหมคะ
มีครับผมมีครับผมนั่งก็ได้นอนก็ได้จ้าลูกค้า
โอเคค่ะเจ้เบียร์สวัสดีค่ะมาจากพะเยาเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยหนีเข้าเนื้อกูแล้ว
มาจากพะเยาเลยนะมาตามหาเจ๊เบียร์
ครับ สวัสดีครับหนึ่งม่วง
อันนี้อะไรไปบ้างแล้วนี่
ค่ะ เดี๋ยวจดเมนูข้างในใช่ไหมคะ
เออผู้คอยจะบอกกันละ
อันนี้โต๊ะไหนอ่ะ
ที่
ตรงมุกเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่หอม
อันนี้ของมุก
เมนูที่จดจดจากข้างในหรือว่าจด
เอ่อสั่งลวกเลยนะครับเดี๋ยวส่งสั่งที่ปุ๊เสื้อสี
นี่ใช่ไหม กินนี่ใช่ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้ของไอ้
แดงใช่ไหม
อ๋อ
นะ
อันนี้ใส่ถุง
แล้วก็เดี๋ยวให้ให้พี่ๆ
อันไหนใส่
อันนี้กินนี่อันนี้ใส่
เข้าไปนั่งข้างในก่อนได้สั่ง
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้กินนี่
ขออนุญาตถ่ายรูปเจ้เบียร์ส่งให้พี่ที่โรงเรียนดูนะคะ
ได้ค่ะ
เขาดูเจ๊ทุกวันเลย เมื่อก่อนไม่เคยรู้จักเจ๊เลยนะหนูอะจนที่เขาแบบกินข้าวก็ดูเจ๊ไลฟ์สดก็ดูเจ๊ดูจนแบบหนูต้องเป็นแฟนคลับเจ๊ไปเลย ที่ที่โรงเรียนแบบโอ้โหดูทุกวัน
ไหนอ่ะในพูดไปในอีก
นี่เขาพูดอยู่นี่มุกอีมุก นี่อันนี้คือนี่มันอยาก อ่ะมุกถ้าลำบากเราเนี่ย
พี่จดจากตรงนี้เลย
นะ
อืม อุ้ยชาขอโทษ
ได้ยินเสียงละอีโลอะ <laughs> ตอนนี้ยังดูไลฟ์สดเจ๊อยู่นะเนี่ย
แล้วมันมีสตรอเบอรี่อีกกล่องไม่ใช่เหรอวะหรือว่ากล่องเดียว
มีสองกล่อง
แล้วนี่กล่องนึง
จะรู้ไหม
พี่พอง
เขาอย่าง
ของลูกค้าใช้ให้หมด
ลูกค้าใช่ไหมเออ
มี
ไหนๆก็เมื่อคืนก็ไปเมาด้วยกันแล้วมึงก็ต้องช่วยรับผิดชอบด้วยในส่วนของงาน พากูไปเมาแล้วก็ช่วยกูทำงานด้วย จริง
ครับเอาสิบเจ็ดพี่
แต่ดราม่าว่า
โทษนะครับพี่ชาติ
ดราม่าเออ
ว่า
ดูดราม่าอะไร
ด่านะไม่เกี่ยวกู กูยังแฮงอีกหนึ่ง ถอนไปเดียวอะ หาที่ถอนทุกคน
เดียว
ไปซื้อสิ
แล้วก็กลับ
แล้วก็อย่างนี้ต่อ
แล้วก็ไม่ต้องกลับแล้วก็วนก่อน แล้วก็เติมอำพล
อะไรนะ
เติมอำพล
มองเฮียอะไรแล้ว
อำเภอลำพู เติมน้ำมัน
อย่าอย่า ไม่เอา
เมื่อคืนขึ้นไปชั้นห้าเองเลยนะ
โอ้
ต้องตาย
ตาย
มุกเอาไปเสิร์ฟหน่อยนู่นเลยโต๊ะข้างในเลยโต๊ะสี่โต๊ะห้าเลยนั่นน่ะ อันไหนทำอะไรต่อปุ๊
แล้วก็
หอยแครง
ยำแคงไม่เผ็ด ปลาได้เผ็ดได้นะคะ
มีลวกด้วยนะครับมีลวกมีลวก
หมูลวกไม่มี
มีลวกครบอ๋อมีลวกไม่มีเหรอ
ไม่มีครับผมลูกค้า ลูกค้าดูอาการแม่ค้าด้วยก็ถามหามีลวกอ่ะ
เว้ย
ปลาได้นะกะ
มีอะไรนะร้านนี้นะ
แดกให้หมด
ค่อยสั่ง
ไหนๆก็ใช้แล้ว
ไหนๆก็ใช้แล้วแดกให้หมด
อืม
อันนี้ทำอะไรนะ
ยำแคงไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเนี่ยคือไม่เผ็ดของตรงนี้แหละ
ม่วงอร่อยนะ
มันก็
อืม ดูสิว่าใครทำ
ได้เล่าไง มันปอกหมูทำ
มุกอะไรบ้าง
ช้าเรื่อยๆช้าช้าเรื่อยๆรีบเหรอ หมายรถหัดใหญ่โลนะช้า
อืม สี่โมง
เขาหยุดวันไงดราม่าไม่มีนะ
ไหนอันปุ๊โต๊ะไหน
ยาว
เนี่ยตัว
อ่ะของมุกกับไปก่อน
เนี่ยเหรอ
ของเพื่อนเรา
อันไหนใส่ถุงอะไรต้องเขียนด้วยนะ
อ่าเขียนเอาไว้แล้ว